สวัสดีค่ะโค้ชบู้สวัสดีค่ะนักลงทุนก็สำหรับตัวสถานการณ์ความรุนแรงไทยกัมพูชานะคะแล้วก็มาตรการที่เราใช้ควบคุมในเรื่องของตัวจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาซึ่งซึ่งตอนนี้จุดหลักๆที่พี่ตามอยู่เนี่ยจะมีที่จันทบุรีตราดแล้วก็อรัญญประเทศนะคะความสำคัญของจันทบุรีตราดเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาล
ครับ
บี ดี เอ็ม เอส สองแห่งนะคะอยู่ที่นั่นก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพตราดนะคะซึ่งทั้งสองโรงพยาบาลเนี้ยต้องบอกว่ามีลูกค้ากัมพูชาที่เดินทางเข้ามา แบบที่ผ่านจุด ชายแดนน่ะเข้ามารักษาบางส่วนนะคะแล้วก็ที่อรัญญประเทศก็คือมีผลของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อรัญญประเทศนะคะซึ่งจริงๆอ่ะโดยทิศทางของทั้งสองสองโรงพยาบาลเนี่ยในภาพรวมณปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่ได้มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญนะคะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะเล่าให้นักลงทุนฟังก็คือในมุมมองของพี่ที่มีต่อ
ครับ
อ่ามาตรการที่เราใช้ อ่าในแง่ของการควบคุมอ่าด่านต่างๆระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยจริงๆแล้วผลกระทบเนี่ยพี่ยังมองว่าน่าจะค่อนข้างน้อยนะคะต่อกลุ่มโรงพยาบาลที่มีรายได้จากลูกค้ากัมพูชานะเพราะว่าต้องบอกว่ากลุ่มผู้ป่วยเนี่ยยังคงเป็นกลุ่มที่ได้รับการผ่อนผันให้สามารถเดินทางเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลที่จะเกิดขึ้นกับการใช้บริการของลูกค้ากัมพูชาที่ผ่าน แดดด่านชายแดนเข้ามาเนี่ยพี่ยังมองว่าจะมีผลกระทบ
ครับ
จำกัด เมื่อเทียบกับในช่วงสถานการณ์ที่เรามีการปิดด่านในช่วงโควิดนะคะอันนี้ภาพมันจะแตกต่างกันเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยเขาจะมีการควบคุมในแง่ของการระบาดเพราะมันจะไม่ได้มีความยืดหยุ่นมากเหมือนกับในสถานการณ์ ณตอนนี้นะคะที่ยังคงให้ผู้ป่วยเนี่ยเดินทางมาได้แต่มันอาจจะมี
ครับ
ระยะเวลาช่วงระยะเวลาในการเปิดปิดที่ที่ที่ต่างจากเดิมนะคะเข้าใจว่าอย่างที่ด่านอรัญญประเทศตามที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยระยะเวลาในช่วงเวลาในการเปิดเนี่ยก็จะสายขึ้นจากเดิมที่เปิดราวๆประมาณสักหกโมงนะคะแล้วก็ปิดเร็วขึ้นเพราะนั้นความสะดวกสบายมันอาจจะ น้อยลงละถ้าเทียบกับสถานการณ์ปกติแต่ว่าในเชิงของการเดินทางผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยอันเนี้ยเขาอนุโลมให้ผ่านได้อยู่แล้วนะ ถ้าเรามาดูในสัดส่วนรายได้ลูกค้ากัมพูชาของแต่ละโรงพยาบาลนะคะที่ที่ทำการศึกษาอยู่เนี่ยต้องบอกว่าสัดส่วนรายได้เนี่ยทั้งหมดโดยส่วนใหญ่เนี่ยน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของ บี ดี เอ็มเอสเนี่ย
ครับ
สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีโรงพยาบาลในกัมพูชาสองแห่งก็คือที่พนมเปญกับ ที่เสียมเรียบนะคะที่โรงพยาบาลอังกอร์เนี่ยสองแห่งเนี้ยที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยสัดส่วนรายได้ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าจะเป็นลูกค้ากัมพูชาที่ fly in แล้วก็ผ่านด่านชายแดนเข้ามาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน บี เอช เนี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เอ่อ บี ซี เอช เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ ซี เอส จี เนี่ยประมาณราวๆสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกว่าลูกค้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเข้ามาในลักษณะของตัว fly in มากกว่าที่จะผ่านจุด ชายแดนนะ อันนี้ก็เลยมองว่าในภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าผลกระทบต้องต้องบอกว่าน้อยนะสำหรับในกลุ่มโรงพยาบาลในมุมมองของพี่
ครับ
Catalyst ระยะสั้นสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่า quarter สองเองเนี่ยในภาพรวมอาจจะไม่ได้เด่นมากในเชิงของตัวกำไร year on year เนี่ยพี่คาดว่าโรงพยาบาลที่ศึกษาแล้วก็มีการทำประมาณการไว้เบื้องต้นเนี่ยโดยภาพรวมกำไรเนี่ยอาจจะทรงๆถ้าเทียบกับ คิว สอง ของปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ Q on Q เนี่ยคาดว่าน่าจะลงประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า คิว สอง โดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็น low season ของการใช้บริการนะคะ โรงพยาบาลที่เราคาดว่ากำไรยังคงเห็นการเติบโตใน quarter สองได้ดีกว่ากลุ่มทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เนี่ยพี่ยังคงให้น้ำหนักว่าเป็น บี ซี เอช นะคะจากเรื่องของตัวรายได้ที่คาดว่าน่าจะโตได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ตัวประกันสังคมเองเนี่ยต้องบอกว่าผลกระทบในเรื่องของการผ่าตัดกระเพาะสำหรับ บี ซี เอช เนี่ยน้อยกว่า ซี เอส จี นะคะ บวกกับเรื่องของการกลับมา ให้บริการหัตถการโรค ยากๆที่เป็น เอ็ม โอ ยู ที่ทางประกันสังคมเนี่ยเขาจ่าย อาร์ ดับเบิลยู ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในเรื่องของหัตถการโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองเนี่ยสองโรคเนี่ยเขาเริ่มให้บริการได้ตั้งแต่หนึ่งเมษายนเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมพี่ว่าทิศทางของตัวรายได้ประกันสังคมเนี่ยน่าจะโตน่าจะเติบโตได้ดีขึ้นนะทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ส่วนต่างชาติของ บี ซี เอช เองที่เราเคยกังวลในแง่ของการปรับฐานคูเวตต้องบอกว่าตอนเนี้ย มันเป็นฐานที่เป็นเบสเดียวกันละเพราะฉะนั้นผลกระทบของการปรับฐานเนี่ยมันผ่านช่วง สถานการณ์ที่มีผลกระทบกับรายได้ไปแล้วนะโดยภาพรวมก็ยังมองว่า กำไร quarter สองของ บี ซี เอช เนี่ยน่าจะเด่นกว่ากลุ่มนะคะน้ำหนักการลงทุนของกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยพี่ยังคงน้ำหนักการลงทุนเป็น bullish นะคะก็โดยภาพรวมต้องบอกว่าทั้งทิศทางการเติบโตของรายได้แล้วก็กำไรของกลุ่มเองเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ยพี่คาดว่าน่าจะโตอยู่ในระดับประมาณราวๆสัก ค่อนข้างสูงกว่าเมื่อเทียบกับ จี ดี พี นะคะตัวตัวประมาณการของพี่ทั้งสี่โรงพยาบาลเนี่ยคาดว่าปีนี้เนี่ย
ครับ
กำไรของกลุ่มโรงพยาบาลจะโตอยู่ในระดับประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะหุ้นเด่นยังคงเลือกเป็น บี ดี เอม เอส นะคะ Target Price สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ แล้วก็ บี ซี เอช Target Price สิบเก้า บาท